กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล พี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้อง มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งกันเนาะ อากาศยามมื้อเช้าๆ จ้ะพี่น้องจ้า อากาศยามเช้าๆ เนาะ ตามห้วยตามคลองเนาะพี่น้องเนาะ เอามาถ่ายรูปให้เบิ่งนะเจ้าค่ะ ว่าอากาศยามมื้อเช้าๆ เป็นจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้า มาถ่ายให้เบิ่งนะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ พี่ๆ จ๋า อากาศยามเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงนี่ 7 โมงกว่าเด้ 7 โมงกว่าเนาะ ที่แรกว่าสิออกมาแต่เช้าๆ พุ้นล่ะพี่น้องนะคะ ว่าสิออกมาแต่เช้าๆ พุ้นล่ะนะคะ พอดีมันมีอันแนวติดขัดเนาะ ก็เลยบ่ได้ออกมานะเจ้าค่ะ ก็เลยบ่ได้ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเพิ่งย่างออกมาเนาะ เพิ่งย่างออกมาพี่น้องจ๋า อันนี้อากาศยามเช้าๆ พี่น้อง อากาศจะเป็นสดชื่นนะคะ อากาศก็จะสดชื่นนะคะ บรรยากาศงามพี่น้องจ๋า บรรยากาศงามนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศสวยงามเด้อเจ้าค่ะ นี่พี่น้อง เขียวนะเจ้าค่ะ นี่แหละพี่น้อง กลับมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศงามบ่พี่น้อง งามบ่ นี่ บรรยากาศงามงามพี่น้องจ๋า บรรยากาศงามงามเนาะ บรรยากาศสวยมาก ตรงนี้สวยมากเลยเจ้าค่ะ เนาะ แสงกำลังขึ้นเลย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะฮะ พระอาทิตย์กำลังส่องเข้ามาพี่น้อง แสงพระอาทิตย์กำลังส่องเข้ามานะคะ นี่ พาชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ยามเช้าๆ เจ้าค่ะ ยามเช้าๆ นะเจ้าค่ะ นี่นะคะ นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนะคะ ที่บ้านเนาะ ที่บ้านพรเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง อากาศยามเช้าๆ นะเจ้าค่ะ นี่แหละพี่น้อง ช่วงเช้าๆ พี่น้องจ๋า เช้าๆ ก็จะประมาณนี้นะเจ้าค่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋า ช่วงเช้าๆ นะคะ ลำห้วยลำคลองเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้อง นะคะ พาไปเบิ่งพี่น้อง เนี่ย ตามบรรยากาศบ้านนอกครับพี่น้อง ต่างจังหวัดนะพี่น้องนะ อากาศต่างจังหวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่เหมือนในเมืองกรุงนะ บ่คือกรุงเทพฯ เด้พี่น้องนะคะ กรุงเทพฯ หาเบิ่งยากนะคะ อากาศจังซี้นะคะ อากาศแบบนี้หาดูยากนะคะ ในกรุงเทพฯ เนาะ นอกจากว่าเราจะออกมาชานเมืองแถว นี่พี่น้อง ออกมาแถวไอ้ทางพี้พี่น้อง บางบัวทอง บางบัวทอง ออกมาเส้นข้างนอกพี้พี่น้อง เส้นอันสิไปสุพรรณพี้พี่น้องนะคะ เราถึงจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็จะมีให้เห็นอยู่ประปรายนะคะ พี่น้องจ๋า นี่แหละพี่น้องเนาะ เฮาก็พามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ พามาดู พามาชมนะคะ อันนี้ก็สิมีรถแล่นเนาะพี่น้องเนาะ รถวิ่งนะคะ นี่พี่น้อง จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะคะ นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ บรรยากาศบ้านข้อยดีบ่ นี่พี่น้องจ๋า นี่บรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบึงนะคะ เป็นสระนะคะ สระชุมชนนะพี่ๆ นะ สระชุมชนนะพี่น้องเนาะ นี่ถนนหนทางนะคะ ถนนหนทางนะคะ น่าเดิน พุ้นพี่น้อง พุ้นสมุนแล่นนำหน้านะพี่น้อง นะคะ อันนี้ผักตบชวาก็เยอะเยอะพี่จ๋า ผักตบชวาหลายหลายเด้อพี่น้อง ผักตบชวาก็หลายหลายนะคะ มันเข้ามาตั้งแต่น้ำท่วมปี 54 พุ้นละพี่น้อง พอน้ำมันท่วมแล้วนะ น้ำมันท่วมแล้ว มันก็ไหลเข้ามาละพี่น้อง ไหลเข้ามาแล้ว มันบ่ออกไปเด้พี่น้อง มันไหลเข้ามาแล้วมันบ่ออกนะคะ ไหลเข้ามาแล้วไม่ออกนะคะ นะฮะ มันก็จะอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากช่องพรพระ ชาแนลนำแน่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่ อย่าข้ามโฆษณากันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้แน่เด้อ เบิ่งให้ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้องจ๋า นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ